คนลูกทุ่งชวนคุย
อีกหนึ่งซิงเกิลครับของแขกรับเชิญของเราในวันนี้เลยด้วยครับ วันนี้ไม่ได้มาคนเดียวครับ วันนี้มาถึงสองท่านเลยด้วยนั้นเมื่อสักครู่นี้ครับรถไฟสายชีวิตครับนะจากคุณฟ้าจันแรมครับ และวันนี้ครับขอต้อนรับฟ้าจันแรมและกฤชเกรียงไกร สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เสียงปรบมือเกรียวกราวนะฮะมาครับนะสิบเอ็ดนาฬิกาสิบเอ็ดนาทีนะครับเรากลับมาอยู่ด้วยกันชั่วโมงที่สองวันนี้ครับกับผมร็อกกี้สุรบดินทร์สมบัติเจริญครับที่คนลูกทุ่ง เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยสาม ฮิตติดเทรนด์ครับพร้อมกับแขกรับเชิญของเราทั้งสองคนนั่นก็คือคุณฟ้าจันแรมนะครับแล้วก็คุณกฤชเกรียงไกร
ครับผม
ผมไม่ได้สลับกันใช่ไหม
ค่ะ
ครับใช่ครับ
<laughs> ถูกแล้วนะ
ครับถูกแล้วครับ
แล้วค่ะ
นะทั้งสองท่านนะครับวันนี้ก็มาคุยกันถึงซิงเกิลนะครับใหม่ล่าสุดของเขาทั้งสองคนเลยด้วยเหมือนกันเมื่อสักครู่นี้ก็คือรถไฟสายชีวิต
ค่ะ รถไฟสายชีวิตค่ะค่ะ
นะครับก็เป็นผมว่าอันเนี้ยผมฟังดูมาว่าเป็นแบบเหมือนแบบลายเซ็นแบบว่ารถไฟดนตรีมากเลยด้วยนะเพลงเนี้ย
ค่ะ
<laughs> เป็นเพลงที่เหมือนว่าเราไม่ได้ฟังเพลงแนวนี้ประมาณนี้อารมณ์นี้นานแล้วเลยด้วยเหมือนกัน
ค่ะ
แต่ก่อนที่เราจะไปคุยกันเรื่องของเพลงขออนุญาตนะฮะเดี๋ยวให้ทั้งสองท่านได้แนะนำตัวแล้วก็ได้คุยกันนิดนึงนะฮะได้ทักทายนะครับกับคุณผู้ฟังชาวคนลูกทุ่ง เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยสาม ฮิตติดเทรนด์ที่ทางกล้องนี้หน่อยเลยนะครับเริ่มจาก Lady First ก่อนเลยครับนะฮะ
ค่ะสวัสดีค่ะฟ้าจันแรมนะคะ
ครับผม
ค่ะเจ้าของบทเพลงรถไฟสายชีวิตนะคะ
ครับผมนะฮะนั่นก็คือคุณฟ้าจันแรมและ
ผมสวัสดีครับผมกิตเกรียงไกรครับ
ทางนี้เลยครับ ฮะ
กิตเกรียงไกรครับก็
คุณกฤชเกรียงไกรนะฮะวันนี้มาในซิงเกิล
ชีวิตคืออนัตตาครับ
โอ้โหอันนี้มาแนวมาแนวออกธรรมะ
เป็น
<laughs>
ใช่ครับใช่ก็ออกไปแนวธรรมะหน่อยหนึง
แบบนิพพานคืออนัตตาอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะ
ชีวิตคืออนัตตาแบบ
แต่ว่าอันนี้เป็นแบบชีวิตคืออนัตตาเออ
ใช่ครับ อนัตตาก็คือความว่างเปล่า
ความว่างเปล่า
ครับผม
นะครับอ่ะเดี๋ยวเราจะมาคุยกันนะครับในรายละเอียดทั้งสองท่านนะครับอ่ะแต่ว่าเมื่อกี้เราคุยถึงเพลงเราได้ฟังเพลงแรกแล้วนะฮะเรามาคุยกันถึงรถไฟสายชีวิตก่อนเลยด้วยละกันนะครับ
ค่ะ
เพลงนี้ มันมีที่มาที่ไปยังไงถึงออกมาเป็นรถไฟสายชีวิตได้ครับผมนะฮะ
ค่ะเพลงนี้นะคะ ก็ พอดี มีอยู่ช่วงหนึ่งของ
ครับ
ฟ้าเห็นพี่ระยะนะคะ
อ่าคุณระยะครับ
ได้โพสต์โพสต์บทความเกี่ยวกับชีวิตของคนที่เดินเปรียบเสมือนการเดินทางบน
รถไฟ
รถไฟ
อ่า
ขบวนหนึ่ง
ครับ
ซึ่งช้าเร็วทุกคนก็ต้องลงจากรถไฟขบวนนี้ไป
อยู่ที่ว่าลงสถานีไหน
ใช่ค่ะ
นะฮะเออ
สักวันหนึ่งก็ต้องถึงสถานีที่เราก็ต้องลงไปเช่นกัน
ครับไม่แต่ตัวเราเองด้วยเหมือนกัน
ฟ้าก็เลยใช่ค่ะฟ้าก็เลย นำบทความนี้มาเขียนเป็นเพลงนี
โอ้เขียนเองเลยด้วยเหรอฮะ
้ใช่ค่ะ
อ๋อเริ่มเห็นจากโพสต์แล้วก็เอาออกมาแตกออกมา กลายเป็นเพลงรถไฟสายชีวิต
ค่ะ ค่ะ
แล้วยังไงครับพอเขียนมาแล้วเอากลับไปคุยหรือว่ายังไงฮะ
ก็เขียนเพลงนี้มาแล้วก็ส่งให้พี่ระยะลองฟังดูค่ะ
อ่า พอส่งไปแล้วเป็นไงครับ
ว่า ก็
เอามาทำหน่อยที
ใช่ค่ะ
ทันทีเลย
ก็เอาไปทำดนตรีกับพี่รุ่งลินรำนะคะ
แล้วบอกว่ามีให้แก้ให้เกิดหรืออะไรยังไงอะไรอย่างนี้หน่อยไหมฮะ
ก็ก็มีบ้างค่ะมีบ้างเป็นบางบางท่อนค่ะ
อ่า นิดๆหน่อยๆ
ใช่ค่ะ
นะครับ เป็นแบบเขาเรียกว่าไม่แบบว่าเออเหมือนแบบว่า minor change ปรับเล็กปรับน้อยนิดๆหน่อยๆเก็บนั่นนิดเก็บนี่หน่อย
ค่ะ
แล้วตอนที่เราแต่ง ตอนที่เราแต่งตอนที่เรานึกถึงเพลงนี้อะไรเงี้ย ตอนที่เราออกมาใช้เวลานานขนาดไหนฮะ
ก็ก็
ประโยคมันแค่จากประโยคเดียวเลยนะ
เอ่อ
กลายมาเป็นหนึ่งเพลงเนี่ย
ก็หลายวันอยู่นะคะก็ยังไม่ไม่ไม่เสร็จในวันเดียวก็ว่างๆก็มาเขียนต่อจนเสร็จเหมือนเขียนเพลงทั่วไปอะค่ะยามว่างก็
อ๋อ อ่า
เริ่มจากท่อนฮุกก่อน
อ่า
หาเมโลดี้ทำนองที่เพราะ
อยากให้เล่าให้ฟังเพราะว่าบางคนบางท่านเราอยู่ในสมมติในแวดวงของคนที่เขียนเพลงอยู่แล้วเลยอาจจะนึกวิธีแต่คนฟังบางทีอาจจะยังไม่ทราบ ก็เลยขออนุญาตที่ถามด้วยเหมือนกัน
ๆค่ะ
นะฮะว่าที่บอกว่าเออแล้วเราใช้เวลาขนาดไหนในเรื่องของการที่ว่าเราแตกจากประโยคเดียวเนี่ยมันออกมาเป็นทั้งเพลงได้ขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยฮะ
หลายวันค่ะหลายวันอยู่
หลายวันอยู่ใช่ไหมฮะก็ตามแบบว่าจังหวะ
ยามว่างค่ะ
เออวันนี้หัวโล่งๆเอาหน่อย
ใช่ค่ะหัวหัวโล่ง
<laughs> เติมหัวหน่อยเติมท้ายหน่อย
ๆยามที่เราสมองโล่งๆก็เอามาคิดเอามาเขียนค่อย
ทำไมถึงอยากเขียนเพลงนี้
ๆคิดว่าคิดว่าชอบบทความนี้แล้ว
จากประโยคนั้น อ่า
แล้วมันเป็นเรื่องจริงที่ทุกคนต้องเจอใช่ไหมคะ
อ่าฮะทำไมฟังดูปลงมากเลยครับ
ใช่ค่ะ
<laughs> แอบแบบนั้นนิดนึงเรารู้สึกว่าเออเราอยากแบบเราอยากนำเสมอแต่ว่ามันก็คือความจริงอะเนอะเพราะมันคือความจริงของชีวิตด้วยเหมือนกันเราก็เลยรู้สึกว่าอยากนำเสนอยังไงให้มันแบบว่าให้แบบทุกคนแบบว่าได้เข้าใจถึงประโยคนี้แล้วก็ให้มันเข้าถึงได้ง่ายขึ้นอะไรอย่างเงี้ยได้ไหมฮะ
ใช่ ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะทุกคนคนเราเกิดมาตัวเปล่าๆจากไปแล้วก็ต้องจากไปด้วยตัวเปล่าๆใช่ไหมคะสิ่งที่เหลือไว้ก็คือความดีงามเนาะ
อ่าใช่ ครับจริง นะฮะ ครับ
ค่ะ
อืมนะฮะ
เพราะฉะนั้นตอนที่เรามีชีวิตอยู่เราก็ต้องดูแล
ครับ
อบอ้อมอารีมีน้ำใจกันเมตตากัน
ดูแลทั้งตัวเองดูแลทั้งคนรอบข้างนะฮะแล้วก็ดูแลทั้งสังคมและคนอื่นๆด้วย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เนอะถ้าคนทุกคนคิดแบบนี้ได้มันก็จะเป็นสังคมที่น่าอยู่นะครับถ้าพูดถึงเนอะเดี๋ยวนี้มันก็จะบอกว่าดูยากขึ้นทุกคนก็จะดูแบบว่า
ค่ะ
<laughs> ตัวข้าไว้ก่อนอะไรแบบเนี้ยนะฮะเออบางทีมันก็เหมือนเป็นแบบว่าอีกหนึ่งเครื่องเตือนใจแล้วอารมณ์ของเพลงออกมาเนี่ยโทนนี้ทำไมมันถึงเป็นโทนเนี้ยครับมันเป็นโทนที่เราแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรถนัดอยู่แล้วหรือว่าอะไรยังไงด้วยหรือเปล่าผมรู้สึกมันเป็นแบบว่าลายเซ็นของแบบว่าค่ายรถไฟดนตรีมากเลยอะเออ
ค่ะ ใช่ค่ะ ถนัดค่ะชอบ
ซึ่งเราไม่ได้ ซึ่งเราไม่ได้ฟังนานแล้วเพลงว่าชีวิตอารมณ์แบบนี้เออ
ค่ะ ใช่ค่ะมันเข้ากับฟ้าคิดว่ามันเข้ากับทำนองคำร้องและเรื่องราว
นะฮะ ครับ
เข้ากันลงตัวกันค่ะที่จะเป็นบทเพลงรถไฟสายชีวิตค่ะ
อืม อืมแปลว่าเดิมเราก็เป็นแนวเพื่อชีวิตอยู่แล้วเลย
ก็ไม่เชิงนะคะก็ได้ก็ก็เขียนลูกทุ่งก็เขียนแล้วก็คือได้ก็ก็ก็ได้หมดแต่
อ่ะแล้วเดิมยังไงฮะ อ๋อเหรอฮะ อ๋อก็ได้หมดเลยด้วยเหมือนกันเพราะผมรู้สึกว่าแบบว่าแบบเป็นแบบเป็นแบบเป็นแนวแบบเพื่อชีวิตเพื่อชีวิตเลยด้วย
ทุ่ง แต่ก็ใช่แต่เพื่อชีวิตก็จะจะจะชอบมากกว่า
อ่านะฮะแล้วก็รู้สึกว่ามันเป็นตัวเรากว่าจริงๆถ้าพูดถึงเราก็ทำงานได้หลายๆแนวแหละแต่ว่าเพื่อชีวิตมันอาจจะเป็นทางที่เรารู้สึกว่าเราชอบและถนัดที่สุด
ใช่ค่ะ ค่ะ ถนัด ใช่ค่ะถนัด
นะฮะผมรู้สึกว่าเออดีจังฟังแล้วมันคิดถึง <laughs> อย่างแรกเลยนะฮะสำหรับผมเองนะที่ผมก็เคยฟังด้วยว่าโอ้เออไม่ได้ฟังเพลงใหม่ๆที่เป็นโทนนี้นะฮะมามา
ค่ะ ขอบคุณค่ะ ค่ะ
มานานพอสมควรแล้วเลยด้วยนะฮะสำหรับผมนะฮะเออแล้วใช้เวลาอัดหรือว่าทำการอะไรเงี้ยตั้งแต่เมื่อไหร่นานไหมฮะ
ก็นานอยู่ค่ะ
ขนาดไหนฮะ
ก็ไปอัดและไปทำดนตรีกับอาจารย์รุ่งลินรำค่ะ
ครับ
ที่ท่านได้ เคยทำดนตรีให้กับพี่ธันวาไว้อย่าง
อ่าโอ
อาทิเช่นเพลงไก่ตาฟางชุดเนี้ยค่ะ
้ อ่าคุณธันวาราศีธนูเลยเลยนะฮะ
ใช่ค่ะเราก็ชอบ อยากให้มันเป็น สไตล์นี้
อารมณ์แบบนั้น
ใช่ค่ะเป็นคลาสสิกเออ
อ่า arrange อยากก็เป็นแบบคลาสสิกคลาสสิกแต่ก็หนักแน่นด้วยเหมือนกันอ่านะฮะในสไตล์มิธันวาอย่างนั้นเลย
ใช่ค่ะ เป็นคลาสสิกเพื่อชีวิตประมาณนี้ค่ะ
อ๋ออย่างนี้เขาเรียกคลาสสิกเพื่อชีวิต
ใช่ค่ะ
อ่านะฮะ
<laughs> คลาสสิกใช่ไหมคะ
<laughs> เป็นความรู้ผมด้วยเป็นความรู้ผมด้วยเหมือนกันนะฮะผมก็รู้สึกว่าเออ
อืม เป็นเพลงเก่าๆเพื่อชีวิต
ฟังแล้วรู้สึกว่า เออแบบเนี้ยเขาเรียกอะไรเมื่อกี้ผมฟังผมยังคิดในใจอย่างนี้เขาเรียกอะไรแต่รู้สึกว่าเราเคยได้ยินอย่างเงี้ยนานละ
อืม ก็ไม่รู้
แล้วก็รู้สึกว่าเออออกมาเป็นแบบเหมือนว่าเป็นแบบว่าแบบ
ไม่รู้พูดถูกหรือเปล่า <laughs> ฟ้าคิดว่ามันเป็นแนวคลาสสิกเพื่อชีวิต
<laughs> เออมันก็เหมือนว่าเป็นอ๋อเป็นแบบเพื่อชีวิตแบบ
เนาะ
original original คลาสสิกคลาสสิกอะไรนะครับมีความหวานหวานแล้วก็มีความหนักแน่นในตัวเขาเลยด้วยเช่นกันนะครับสำหรับเพลงนี้แล้วพอมันออกมาแล้วเราจากคนที่มันออกมาจากปลายปากกาของเราเป็นคนแรก
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วมันก็ออกมาเป็นเพลงมันได้อย่างที่เราอยากจะให้มันเป็นไหมครับ
ได้ค่ะก็ถูกใจและชอบค่ะตรงไปแบบตรงแบบที่เราต้องการค่ะ
ถูกใจไหมฮะ อยากที่เป็นเลย
ใช่ค่ะ
นะฮะเออ ชื่นใจไหมครับ
ชื่นใจค่ะ
<laughs> นะฮะผมฟังแล้วผมรู้สึกว่าเออนะครับมันเป็นแบบว่าเป็นแบบเป็นเพลงเพื่อชีวิตเพื่อชีวิตแบบที่เราแบบไม่ได้ยินมานานแล้วเลยด้วยเหมือนกันเออผมก็เลยว่านิยามไว้ว่าเออครับมันคือคลาสสิกเพื่อชีวิตก็จริง
<laughs> ค่ะ
<laughs> สำหรับนะนิยามเพลงนี้เลยด้วยครับนี่คือรถไฟสายชีวิตนะฮะและ เอ็ม วี นี่ไปถ่ายแถวรถไฟไหนมานะครับดูหลายที่หลายสายเหลือเกินเลยด้วย
ที่สถานีหัวหมากค่ะ
อ๋อเหรอฮะ
ค่ะ
นะอันนี้ก็คือเป็นในในเส้นของเส้นร้องอย่างเดียว
ใช่ค่ะ
ที่เป็นที่สถานีหัวหมาก
ค่ะ
นะครับแต่ว่าที่เป็นเส้นเรื่องเอยที่มีผู้ชายผู้หญิงเอยอันนี้ก็เป็นอีกที่หนึ่ง
ค่ะก็
นะครับ
ค่ะ
นะอันนั้นเขาก็แยกไปถ่ายเขากันอีกเส้นหนึ่งนะฮะส่วนเราก็จะเป็นเนี่ยแหละครับนะที่สถานีหัวหมากก็คือไม่ไกลตรงนี้นี่
ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหมฮะเออถ่ายกันทั้งวันเลยไหมครับหรือว่ายังไง
ค่ะทั้งวันเลยค่ะ
โอ้โห
ทั้งวันเลย
นะฮะแต่ว่าถ่ายทั้งวันนี่เฉพาะเส้นร้องอย่างเดียวไหมฮะหรือว่าเขาถ่ายทั้งเส้นเรื่องและเส้นร้องวันเดียวกันเลยด้วย
สร้องอย่างเดียวค่ะ
โอ้จริงเหรอ
ใช่ค่ะ
โอ้
บริษัทก็นัดมา
เออ
ตีห้านะคะ
โอ้โหสุดยอด
<laughs> ค่ะ
เออ
ตีห้าเลย
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ไม่ใช่ผมจริงๆกับผมชินกับเคยได้ยินนะครับผมก็เคยไปเขาเรียกว่าไปถ่าย เอ็ม วี เนี่ยแหละกับพ่อผมแต่เด็กๆก็ถ่ายทั้งวันเนี่ยแต่สมัยนี้เวลาที่ผมได้สัมภาษณ์และเจอน้องศิลปินด้วยเดี๋ยวนี้บางทีครึ่งวัน เสร็จแล้วอะไรอย่างเงี้ยผมก็เออเขาทำกันยังไงวะ
ค่ะ
อันนี้ก็ถ่ายกันทั้งวันเลยด้วยเหมือนกัน
ทั้งวันค่ะ
นะฮะเออเส้นร้องเปลี่ยนหลายชุดเปลี่ยนหลายมุมอะไรอย่างเงี้ยหาโทนให้เขาอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะรอจังหวะรถไฟอะไรอย่างงี้บ้างด้วยไหม
ก็
มีบ้างไหม
จังหวะพอดีโดยมากที่เห็นในมิวสิกก็จะพอดีหมดเลยนะคะจังหวะรถไฟสวนกัน
ครับ อ๋อเหรอฮะ อ่า
แล้วก็รถไฟเทียบเราก็จะยืนอยู่
ทีมก็ถ่ายไปอะไรไปเออนั่นน่ะสิมีเสียววูบบ้างไหม
ใกล้รถไฟแบบ ค่ะ มาก เสียวค่ะเสียว
<laughs> เพราะใกล้นะ
เสียวเสียวรถไฟจะดูดเข้าไป
ใช่มันจะดูดด้วยลมมันแรงนะฮะใกล้ๆเนี่ย
ค่ะ ค่ะค่ะแล้วก็ผอมๆด้วยเนาะ
ใช่นั่นสิฮะ
ค่ะ
<laughs> ผมมาดูอยู่กันแอบใกล้รถไฟเหมือนกันนะเนี่ย
ไกลมากค่ะ
<laughs> แต่ว่าก็ก็ยังแต่ก็ยังอยู่ในเขตที่จริงๆปลอดภัยอยู่แต่เราก็ยังกลัวนิดๆนั่นแหละ
ค่ะกลัวแล้วเดินบน บนทางรถไฟด้วยนะคะ
เออ
เดินยากด้วยยากนิดนึง
ก็ว่าไม่ได้ครับนะเพราะว่าชื่อเพลงคือรถไฟสายชีวิต
ค่ะ ค่ะ
อ่าถ้าเกิดว่าเป็นเรือก็อาจจะต้องไปอยู่ในน้ำแทน
แล้ว
นะ
เราต้องเล่นกีตาร์ด้วยแล้วก็เดินบนทางรถไฟด้วยอะค่ะ
เออใช่ แล้วก็ต้องกลัวรถไฟด้วยเหมือนกัน
กลัวด้วยค่ะ <laughs> เห็นมาลิบๆไกลๆอยู่คอยระแวงข้างหลังกลัว เสียว
<laughs> แต่ทีมงานก็คอยดูอยู่
ค่ะแต่ทีมงานก็คอยดูอยู่อะยังยังมา
นะครับเขาเรียก คอย save เราอยู่ด้วยเหมือนกัน
ค่ะ
นะครับนี่ก็คือนะฮะรถไฟสายชีวิตนะครับนี่เนี่ยฮะอันนี้เส้นที่เขาเป็นเส้นเรื่องกันพอดีพวกผมเนี่ยที่คนลูกทุ่งร้อยสามเพิ่งไปขึ้นรถไฟอันนี้มาเป็นรถไฟคิฮะ นะครับเขาเป็นรถไฟที่จากญี่ปุ่นนี่แหละครับนะให้กับรัฐบาลไทยเนี่ยพวกผมก็ไป นั่งกันมาเมื่อประมาณเดือนธันวาคมแหมถ้านั่นเร็วนี่เอาไปฟังกันบนรถได้เลยด้วยนะฮะที่เพิ่งไปกันเมื่อเดือนประมาณธันวาคมนะครับมาที่อีกซิงเกิลหนึ่งนะครับของชายหนุ่มกันบ้างนะฮะคุณพิกฤตเกรียงไกรนะครับผมกับชีวิตคือ
ครับผม อนัตตาครับ
มายังไงครับเพลงนี้
ก็เพลงนี้ก็ ผมเคยบวชเรียนเนาะประมาณ
ผมกำลังจะถามเลยครับว่าบวชเป็นเป็นท่านสมภารมาก่อนหรือเปล่าฮะ
เจ็ดพรรษา เป็นเป็นเณรเป็นเณรห้าปีแล้วก็เป็นเป็นพระอีกสองพรรษาเป็นรักษาการเจ้าวาด
ฮะ
สมัยนั้นแล้วก็
<laughs> เดี๋ยวนะเนนห้าพรรษาก่อน
อยาก ครับใช่ครับ
แล้วก็เอ่อเป็นพระอีกสองพรรษา
สองพรรษา
วัดเดียวกันไหมครับ
ก็วัดเดียวกันครับ
ที่วัดเดียวกันเลยด้วยเหมือนกัน
วัดเดียวกันแต่ว่าบวชได้พรรษาหนึ่งไปรักษาการเจ้าวาดอีกวัดหนึ่ง
ถึงเป็นสองพรรษา
ใช่ครับ
จังหวัดไหน
จังหวัดน่านครับ
ที่น่าน
ที่น่านแล้วตอนนั้นเนี่ยคือ
ทั้งสองวัดเป็นที่น่านทั้งคู่แปลว่าคุณพี่เป็นคนที่น่าน
ที่น่านทั้งคู่ครับ คนน่านครับ
อ่า
และทีเนี้ยก็คิดมาตลอดว่าต้องฝากเพลงธรรมะไว้ในโลกนี้สักเพลงหนึ่ง
อ่าฮะ
แล้วก็มีอยู่วันที่สองพฤษภาคมที่ผ่านมาปีที่แล้วพระอาจารย์พระอาจารย์ผมพระครูวิสุทธินันทสารท่านก็
ครับ
ที่ท่านสอนอบรมผมมาตลอดท่านมรณภาพ
อ่าฮะ
ท่านมรณภาพ
อ๋อปีปีอะไรนะครับโทษ
ปีที่ผ่านมานะครับ ปีหกเจ็ด
อ๋อปีหกเจ็ดที่ผ่านมานี่เองอ่าฮะ
ครับแล้วท่านมรณภาพปุ๊บ ได้หกวันวันที่หกที่ศพท่านตั้งบำเพ็ญกุศลอยู่ ผมก็นั่งอยู่ในกุฏิ
ครับ อืม
ก็จับกระดาษมาแผ่นหนึ่ง
อืม
ขอเขียนเพลงนี้บูชาแก่หลวงลุง
อ
ก็เลยคิดชื่อเพลงชีวิตคืออนัตตา
ื ม
แล้วก็เขียนเนื้อออกมา
อื้อหือแอบขนลุกเล็กๆนะฮะเอ่อที่บอกว่าตอนแรกหลวงลุงเนี่ยปีนู้นปีนู้นปีนู้นเราสึกมาตั้งแต่เมื่อไหร่
สึกมาปีตอนนั้นอายุยี่สิบแปดประมาณปีปีห้าห้าห้าหนึ่งครับปีห้าหนึ่งสึกห้าหนึ่ง
ห้าหนึ่งอ๋อมาตั้งแต่ห้าหนึ่งแล้วนึกว่าติดใจนะฮะพอเสร็จปุ๊บนะฮะรักษาการเจ้าอาวาสออกไปเลยยาวๆนะฮะออกมาก่อน
ออกมาก่อนครับ เพราะว่าพ่อก็พิการด้วยสมัยนั้น พ่อพิการด้วยก็ต้องออกมาดูแลครอบครัวด้วยครับ
อ๋อ เออแต่ละคนก็มีหน้าที่แตกต่างกันไปนะครับเออถามว่ายังอยู่ได้ไหมตอนนั้นจริงก็อยู่ได้
ใช่ครับใช่ ใช่ ก็ยังอยู่ได้ครับอยู่ได้ครับ
เออสบายนะฮะแต่อย่างที่บอกว่าเพราะแต่อย่างที่บอกว่าหน้าที่แต่ละคนก็แตกต่างกัน
อยู่ได้สบาย ใช่ครับ
นะครับเราก็เลยอ่ะต้องออกมาเพื่อที่ว่ามาดูแลครอบครัวเลยด้วยเหมือนกันตอนแรกๆออกมาทำอะไรมาร้องเพลงเลยไหมครับ
ใช่ ตอนแรกๆออกมาทำงานโรงงานก่อน ทำงานโรงงานแล้วทีเนี้ย
อ๋อ
เพื่อนก็บอกว่าเขามีประกวดนะ
อ่ะ
ก็ก็ไปประกวด
ชอบเหรอครับ
ประกวด ไปประกวด
แต่เราบวชมาตลอด
จาก จากที่ไม่เคยประกวดตั้งแต่อายุสิบเอ็ดครับ
<laughs> นั่นน่ะสิเออเป็นเณรมาตลอด
ประกวดครั้งสุดท้ายอายุสิบเอ็ดแล้วมาประกวดอีกทีหนึ่งอายุยี่สิบหก
เออเอาไปนว่าก่อนหน้านั้นเราเป็นคนชอบร้องเพลงอยู่แล้ว
ใช่ครับ ใช่ชอบร้องเพลง
แล้วก็ตั้งแต่ไปอยู่ในร่มกาสาวพัสก็อย่างที่บอกก็ไปร้องเพลงก็คงจะไม่เหมาะ
ใช่ครับ
แต่พอออกมาเสร็จปุ๊บไปทำงานโรงงานก่อนปุ๊บแล้วก็เออมันก็เป็นแบบเหมือนเป็นอะไรที่มันอยู่กับเรามาตลอดอยู่แล้วเพื่อนบอกก็เลยไปลองประกวดดู
ใช่ ไปลองประกวดดู
ครับ
ด้วยความที่อยากเป็นนักแต่งเพลงก็ไปขอเขาร้องเพลงของตัวเองนี่แหละ
เอาประ
เขาไม่ให้ร้อง
ประกวดเขาก็ต้องเอาเพลงศิลปินไป
ใช่เขาไม่ให้ร้อง
แต่อันนี้ไม่เอาด้วยเอาเพลงตัวเอง
ครับ เขาไม่ให้ร้อง
ไม่ให้ร้องอ่า
ผมก็งั้นผมไม่ร้องครับ ขับรถกลับ พอขับรถกลับปุ๊บคิดในใจเฮ้ยเรามาถึงขั้นนี้แล้วเราต้อง
<laughs> ครับ เออ
ทำให้ดีที่สุดกลับไป
อ่า เอากลับไปใหม่
กลับไปไหมพี่ครับผมเปลี่ยนใจแล้วผมจะร้อง
อ่าลองก็ได้ครับ
ก็พอร้องเสร็จก็ลงมาแป๊บหนึ่งก็เข้าไปคุยพี่เขา
ครับ
พี่เขาก็ให้นามบัตรอะไรมาบอกว่าน้องแต่งเพลงใช่ไหมอะไรเงี้ย ก็โทรคุยกันตลอดก็ได้เข้ามาแต่งเพลงอะไรเงี้ยครับ
อ่า ครับ อืมนะฮะแล้วหลังจากนั้นล่ะครับเราอยู่ในเส้นทางความเป็นศิลปินเลยไหมหรือไม่ก็ยังกลับไปทำงานอยู่
ก็ทำงานทำงานสารพัดเลยครับทำงานแล้วก็เขียนเพลงไปด้วย
ทุกอย่าง อ่า
เขียนเพลงไปด้วยแล้วก็อยู่กับตอนนั้นอยู่กับอาจารย์มาร์คใบเตยเนาะแล้วก็
อ๋อ อ่าฮะอ่าฮะพี่มักใบเตยอ่าครับ
แล้วก็ออกมาเขียนเพลงด้วยเขียนส่งให้คนนั้นคนนี้ร้องอะไรเงี้ย
มือ arrange
ใช่
นะฮะอ๋อแล้วมาเป็นศิลปินได้ยังไง
แล้วก็อาจารย์สมพรรัตนภัยก็ชวนมาทำเพลง
อ๋อ
มา
ไหนๆเขียนมานานละ
ชวนชวน
ร้องได้นี่
ชวนมาทำเขียนให้รถไฟดนตรี
อ๋อมาทำนี่คือมาเขียนก่อน
มาเขียนให้รถไฟดนตรีครับแล้วทีเนี้ยก็ช่วงนั้นเขียนขอลายคนอกหัก
อ่าฮะ
ซึ่งซึ่งซึ่งก็เป็นซิงเกิลแรกของผมนั่นแหละ
อ่า
แต่ว่าตอนนั้นเนี่ยเขียนให้พี่รอนอลัน
<laughs> อ่า
เขียนให้พี่รอนอลัน แต่พอดี
ทำไมอีท่าไหนมาอยู่ที่ตัวเองได้
เอาไปเสนอทางรถไฟดนตรีพี่ระยะคุณระยะก็บอกว่า
ครับ
คุยมาทางอาจารย์สมพรรัตนภัยบอกว่าเฮ้ยเพลงนี้อยากเห็นหน้าคนร้องอะไรเงี้ยคนคนไกด์อะไรเงี้ย
อ่าคนอ่าคนไกด์คนแต่งมา
ท่านก็เลยนัดนัดเขาไปเจอ
ครับ
แล้วก็คุยกันไปคุยกันมาก็มีโอกาสได้เซ็นสัญญากับรถไฟดนตรีแล้วก็ได้ร้องเพลงนั้น
กลายเป็นศิลปิน
ครับ
แล้วก็ร้องไอ้เพลงที่เราไกด์ไปเลยด้วยเนี่ยแหละ
ใช่ครับ
ตอนนั้นรู้สึกยังไงฮะ
ตอนนั้นก็รู้สึกดีใจและเกินคาด
เออเรา
เกินความคาดหวังของชีวิต
เราเป็นพระมาทั้งชีวิตนะเราพูดกันตรงๆเลย
ครับ ครับ
นะเราอยู่ในร่มกาสาวพัสมาทั้งชีวิตอะนะอยู่ดีๆกลายเป็นศิลปินว่ะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
เออมันก็ตกใจอะนะ
ก็ความฝันความจริงก็ต้องการแค่เป็นนักแต่งเพลงก็ภูมิใจแล้วแต่ตอนนี้ได้เป็นนักร้องก็
เออ มันก็มาไกลยิ่งกว่าฝันเกินคาดของเราด้วยเหมือนกัน
ต้องเกินคาดครับแล้วก็ เมื่อได้ทำแล้วก็ต้องทำให้ดีที่สุดแหละครับ
เออ
ครับ
นะฮะจริงครับนะเมื่อได้ทำแล้วก็ต้องทำให้ดีที่สุดด้วยเหมือนกันนะครับแล้วก็จนนี่แหละครับนะมาเป็นเพลงซิงเกิลล่าสุดนี่ก็คือชีวิตคืออนัตตา
ใช่ครับ ชีวิตคืออนัตตา
เขียนให้กับหลวงลุง
เขียนให้กับหลวงลุงซึ่ง
เป็นพระอาจารย์ของเรา
เป็นพระอาจารย์ที่บวชให้ผม
อ่ะคือยังไง
สมัยที่สมัยที่ผมเป็น
เป็นพระอุปัชฌาย์
ไม่ไม่ไม่เชิงว่าอุปัชฌาย์ก็เป็นพระอาจารย์เจ้าวาดที่
เออ
เอาผมมาดูแลตั้งแต่อายุสิบสาม
โอ
มาดูแลแล้วท่าน้ก็จ่ายเงินค่าบวชค่าอะไรให้หมดทุกอย่าง
อ๋อ
เลี้ยงดูมาตลอดสอนทั้งทางโลกทางธรรมสอนให้เป็นคนดีสอน
ครับ
วิชาการใช้ชีวิตอะไรต่างๆออกมาทำมาหากินใช่ครับ
ก็คือที่น่านนี้เลยด้วย โอ้
ท่านก็ส่งเสียค่าเล่าเรียนอะไรตลอด
เป็นเหมือนเข็มทิศชีวิตของเราคนหนึ่งเลยด้วยว่าง่ายๆนะฮะเออหรือว่าเป็นเป็นหางเสือเรือชีวิตเราเลยด้วยเพราะไม่รู้ว่ามันนั้นไม่มีท่านไม่รู้เราก็จะเป็นยังไงแล้ว
ใช่ ครับ ครับ ใช่ครับ ใช่ครับใช่
อืม
เพราะตอนนั้นช่วงนั้นพ่อก็เริ่มรถมอเตอร์ไซค์ล้มเนาะ
ครับ
ช่วงแรกๆนี่ก็ช่วงที่ก่อนจะมาอยู่กับหลวงลุงก็พ่อมอเตอร์ไซค์ล้มแล้วแขนข้างซ้ายเสีย
เริ่มที่จะดูแลตัวเองลำบากละ
ใช่แขนข้างซ้ายเสีย
แล้วก็ไม่มีใครแบบว่าดูแลตัวเองด้วยแล้วก็ไม่มีใครดูแลเราด้วยเหมือนกัน
ใช่ครับ
สุดท้ายก็เลยมาอยู่กับหลวงลุงซึ่งหลวงลุงก็ดูแลมาตลอด
เราอยู่กับหลวงลุง ดูแลตลอดส่งไปเรียนที่นั่นที่นี่อะไรเงี้ย
โอ้นะฮะเอออนุโมทนาครับซึ่งหลวงลุงก็เพิ่งมรณภาพไปเมื่อปีที่แล้วนี่เอง
เพิ่งมรณภาพเมื่อปีที่แล้วแล้วก็เพิ่งพระราชทานเพลิงศพไปที่เมื่อวันที่หนึ่งธันวาที่ผ่านมาแล้วก็มีโอกาสได้ร้องเพลงนี้ที่หน้าหน้าที่เผาศพด้วย
อ๋อ ครับ
ครับ
ก็คือเพลงชีวิตคืออนัตตานี่แหละ
ใช่ครับ
นะซึ่งเดี๋ยวเรานะครับจะไปฟังพร้อมกันนะครับนะพร้อมๆกับส่งทั้งสองท่านแต่เรายังไม่ให้ไปตอนนี้นะครับเดี๋ยวคุยกันดูอีกหน่อยก่อนเลยด้วยนะครับผม
ครับ ตอนนั้นแต่งเนื้อมาก็ส่งให้พี่ระยะฟังแล้วก็
เออ
พี่ระยะก็ช่วย
เกลา
เกาเนื้อ
อ่า
ช่วยแต่งเติมบางส่วนปรับนู่นนี่หน่อย
ปรับนู่นนิดนี่หน่อยอะไรเงี้ยนะฮะ
ครับ
เพลงนี้เป็นเพลงที่เราตั้งใจอยากจะทำเป็นพิเศษเลยด้วยไหม
ใช่ครับเพราะว่าศึกษาธรรมะมาก็แบบว่าอยากอยากฝากเพลงที่เป็นธรรมะเตือนสติคนอะไรเงี้ยครับ
เออ บางทีอ่านะฮะเราเล่ากันในในแง่ของชีวิตในทางโลกกันก็จะซะเยอะละความรักบ้างเอ่ยการต่อสู้บ้างเอ่ยอะไรเอ่ยแต่บางทีอาจจะลืมไปนะครับเนี่ยจริงๆจริงๆก็ความหมายคล้ายๆกันทั้งสองท่านเลยด้วยเหมือนกันว่า
ครับ ใช่ ใช่ ครับ ใช่ใช่
ในแง่รถไฟสายชีวิตกับชีวิตคืออนัตตานะฮะเออเราเล่าเรามาเราเพลงส่วนใหญ่จะเล่าถึงปัจจุบัน
ครับ ครับ
แต่เพลงอาจจะไม่ได้เล่าถึงสุดท้ายแล้วข้างหน้ามันเป็นยังไง
ใช่ครับใช่
เออนี่คือสิ่งที่ทั้งสองท่านเองก็บอกว่านำเสนอออกมาด้วยเหมือนกัน
ครับ
นะครับนะกับสองเพลงนี้เลยด้วยและชีวิตคืออนัตตาเนี่ยครับแต่งอะตอนนั้นที่นั่งเขียนให้หลวงลุงเนี่ยนานไหมปั๊บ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 ได้เลย
ยี่สิบกว่านาที
นี่ นะฮะบทมันจะมานะ
เพราะว่ามันมันมันออกมาจากความรู้สึก
เขากำลังไหล อ่า
ออกมาจากความรู้สึกแล้วก็แบบว่าตอนนั้นคือได้ feel อะพระ
ครับ
หลวงลุงก็มรณภาพด้วยเสียใจด้วยอะไรด้วยแล้วก็
ครับ ครับ
อยากแต่งเพื่อ
พี่หมอ
หนึ่งบูบูชาท่านด้วยสองฝากธรรมะไว้ด้วยอะไรเงี้ยครับ
ครับ อื มนะฮะจนสุดท้ายออกมาเป็นเนี่ยแหละครับชีวิตคืออนัตตา
ครับผม
ผมถามหน่อยถามแบบที่ยังไม่ได้ฟังด้วย
ครับ
เราพยายามทำให้มันเล่าให้ง่ายขึ้นไหม
ก็อยากสื่อธรรมะแบบว่าให้คนฟังเข้าใจง่าย
อืม ครับ
ครับ
อ่า
เกิดแก่ดับ
อืม
ให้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 เข้าใจง่าย
เพราะสมัยนี้เนี่ยเอาผมพูดตรงๆเลยเนี่ยเดี๋ยวนี้ก็เริ่มมีคนมาสอนธรรมะกันหลายๆแบบอ่านะฮะแบบนี้บ้างนู่นบ้างนี่บ้างเอามันบ้างเอาตลกบ้างนะครับก็เห็นตีกันอยู่บ่อยๆในข่าวพูดตรงๆนะฮะทั้งพระเอ่ยทั้งฆราวาสเอ่ยนะฮะหรือว่าผู้ทรงศีลเอ่ยถูกบ้างผิดบ้างว่ากันไปแต่อย่างที่บอกว่าสุดท้ายแล้วมันคือสิ่งที่ทั้งสองท่านนำเสนอ
ใช่ใช่ ใช่ครับใช่ใช่ ใช่ครับ ครับ
มันก็คือความเป็นรถไฟสายชีวิตที่ไม่รู้ใครแต่ละคนจะลงสถานีไหน
ค่ะ
แล้วก็จะลงเมื่อไหร่
ใช่ครับ ครับ
จะสุดสายหรือจะลงระหว่างทางก็ไม่รู้
ครับ
รวมทั้งอย่างที่บอกนะอย่างที่บอกนะธรรมะเนี่ยจริงๆแก่นก็คือชีวิตก็คืออนัตตานี่แหละนะฮะ
ใช่ ถ้าเราถ้าเรารู้แล้วเราจะได้ไม่ทุกข์กับมันเยอะครับ
อืม
จะได้ไม่ทุกข์เยอะเพราะว่าถึงวันนี้เราทุกข์
ครับ
เราเสียเงินไปร้อยล้าน
ครับ
เราเสียใจสิบปี
ครับ
เราก็ไม่ได้คืนเสียใจวันเดียวก็ไม่ได้คืนเหมือนกัน
อ่า ครับ
สู้เสียใจแค่วันเดียวแล้วทิ้งมันไปดีกว่า
อืม
เพราะว่าสุดท้ายก็ว่างเปล่า
ใช้ชีวิตต่อให้อย่างมีความสุขที่ยังเหลืออยู่ซึ่งก็ไม่รู้ว่ามากหรือน้อยเหมือนกัน
ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับ
นะครับโอ้โหนี่ก็เป็นสตอรี่นะครับที่ทั้งคู่นะฮะวันนี้เหมือนผมได้นั่งสนทนาธรรมด้วยเลยนะไม่เหมือนไม่เหมือนมาสัมภาษณ์เรื่องเพลงเลยนะวันนี้ นะสำหรับทั้งสองเพลงเลยด้วยนะครับนะในช่วงท้ายนะครับก็จะให้กับทั้งสองท่านนี่แหละนะครับได้ฝากถึงซิงเกิลแล้วก็เพลงของตัวเองนะครับนะกับสิ่งที่ตัวเองนะครับอยากจะนำเสนอมาผมที่บอกผมมักจะพูดกับคุณผู้ฟังกันอยู่บ่อยๆนะครับว่าบางทีการที่เราได้คุยกับศิลปินผู้ที่ถ่ายทอดและที่สำคัญในทั้งสองท่านเป็นผู้ที่แต่งเองด้วยไม่ใช่แค่ร้องอย่างเดียวเลยด้วยนะครับมันจะยิ่งทำให้เพลงเพราะขึ้นเพราะมันจะรู้ว่าคนที่อยากถ่ายทอดเขาถ่ายทอดอะไรให้เราฟัง
ครับ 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 ครับ
ค่ะ
นะครับผมนะในช่วงนี้ก็เริ่มจาก Lady First อีกเหมือนกันนะฮะกลับไปที่คุณฟ้าจันแรมนะครับนะให้ฝากถึงผลงานนี่แหละครับรถไฟสายชีวิตกับคุณผู้ฟังทุกๆท่านเลยด้วยครับเชิญครับ
ค่ะ
ได้นั่งนั่งเฉยก็ได้ยินครับได้เฉยก็ได้ยินอยู่ครับ
เอ่อ <laughs> ค่ะฟ้าก็ต้องขอฝาก เพลงรถไฟสายชีวิตด้วยนะคะ ค่ะ
ในช่องทางไหนบ้าง
ในช่องทาง เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยสาม คนลูกทุ่งนะคะ
ครับผม
ค่ะ แล้วก็ทางเพจของรถไฟดนตรี Facebook รถไฟดนตรี
อ่า
แล้วก็ของฟ้าจันแรมด้วยนะคะ
อ่าพิมพ์ภาษาไทยว่าฟ้าจันแรมแล้วก็รถไฟดนตรีด้วยเหมือนกันรวมทั้งช่องทาง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
YouTube ด้วยไหมครับ
ใช่ค่ะช่องทาง YouTube ด้วย
นะฮะก็สามารถเข้าไปติดตามได้ด้วยเหมือนกัน
ค่ะ
นะถ่าย เอ็ม วี แล้วก็ต้องติดก็ต้องฝากกันด้วยครับนะ
ฝากไว้ด้วยนะคะ
ก็ไปดูด้วย
ค่ะ ต้องขอฝากไว้ด้วย
นะครับนะก็คือพูดง่ายๆว่าในช่องทางทุกๆช่องทางเลยด้วยเหมือนกันในโซเชียลมีเดียทุกวันนี้ก็จะเป็นช่องทางหลักๆนะครับที่หลายๆคนสามารถเข้าไปชมเมื่อไหร่ก็ได้แล้วก็เปิดเมื่อไหร่ก็ได้ด้วยเหมือนกัน
ค่ะ ทุกช่องทาง ค่ะ ต้องขอขอบพระคุณ เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยสาม คนลูกทุ่งด้วยนะคะที่
ยินดีมากครับ
ที่ให้ฟ้าแล้วก็กฤษได้มาสัมภาษณ์พูดคุยและฝากผลงานเพลงนะคะ
ดูตื่นเต้นอยู่เลยนะฮะคุยขนาดนี้แล้ว
ค่ะ <laughs> เป็นคนพูดไม่ค่อยเก่ง
ไม่เป็นไรครับนะเดี๋ยวผมชวนคุยเองครับ
ค่ะ ค่ะ
<laughs> นะฮะ
ขอบพระคุณมากนะคะ
ยินดีครับผมนะฮะ
ค่ะและก็มิตรรักแฟนเพลงทางบ้านด้วยนะคะ
ครับผม
ค่ะ
นะครับอ่ะก็ขอกันมาได้เลยด้วยนะครับในที่คนลูกทุ่ง เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยสาม ฮิตติดเทรนด์ของเรารวมทั้งช่องทางนะครับนะในออนไลน์ต่างๆไม่ว่าจะเป็น YouTube เอ่ยหรือว่าทางเพจเอ่ยทั้งของคุณฟ้าจันแรมแล้วก็ทั้งของที่รถไฟดนตรีด้วยเหมือนกันนะครับกับรถไฟสายชีวิต
ค่ะ ค่ะ
นะครับและสำหรับชีวิตคืออนัตตาครับนะฮะให้ฝากเลยด้วยเช่นกันครับนะฮะคุณกฤษ
ครับผมก็ผมกฤช เกรียงไกรนะครับก็ขอฝากเพลงชีวิตคืออนัตตา
ครับ
ให้กับท่านผู้ฟังทุกท่านแล้วก็สามารถติดตามได้ที่ช่องรถไฟดนตรีทั้งทาง YouTube TikTok Facebook นะครับ
ครับ
แล้วก็ช่องกฤช เกรียงไกร TikTok Facebook เหมือนกันครับ
ภาษาไทย
ใช่ภาษาไทยครับ
นะครับก็เข้าไปติดตามเพลงนี้ได้รวมทั้งซิงเกิลก่อนหน้านี้หรือเพลงที่เราแต่งด้วยเช่นกัน
เข้าไปติดตาม ใช่ครับ ใช่ครับใช่
นะครับนะในแต่ละช่องทางนะครับ
ที่ขาดไม่ได้เลยก็ต้องขอขอบคุณ
อืม
เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยสาม แล้วก็
ยินดีครับ
ขอบคุณพี่ดีเจทุกท่านแล้วก็
ขอบพระคุณครับ
ค่ะ
ขอบคุณรถไฟดนตรีขอบคุณครูบาอาจารย์ทุกท่าน
ค่ะ
ครับ
อาจารย์สมพรอาจารย์มาร์คใบเตยอาจารย์ปานประกาศิษย์
ครับ
ที่ทำให้ผมได้มีวันนี้ขอบคุณ
นะฮะ
ครูบาอาจารย์ทุกท่านด้วยนะครับครับ
จนมาเป็นศิลปินมานั่งสัมภาษณ์กันอยู่ตรงนี้เลยด้วยนะครับนะฮะยังไงก็ต้องขอขอบคุณทั้งสองท่านด้วยเช่นกันนะครับนะที่ให้เกียรติมานั่งสัมภาษณ์กันนะครับทั้งคุณฟ้าจันแรมแล้วก็ทั้งคุณกฤช
ใช่ ครับ
เกรียงไกรเลยด้วยครับวันนี้เรานะครับนะทิ้งท้ายนะครับส่งทั้งสองท่านกันไปด้วยเพลงคุณกฤช เกรียงไกรครับกับชีวิตคืออนัตตาด้วยนะครับผมนะขอบคุณมากเลยครับเราไปฟังพร้อมๆกันเลยครับชีวิตคืออนัตตาครับขอบคุณมากเลยนะครับ
อนัตตา ขอบคุณครับ
คนลูกทุ่งชวนคุย